โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เรากลับมาอีกแล้วนะครับกับเซ็กซี่เกมบาคาร่าทุน 100 นะครับ วันนี้ก็ <coughs> ได้เลิกนะครับ ได้มาจัดหนักจัดเต็มสักทีนะครับ โอเคฮะ ห้องที่ผมเล็งไว้นะครับคือ C03 นะฮะ ลุยกันเลยดีกว่า มา เขาไพ่แบบว่าไม่เกิน3อ่ะ เอ้ย เอาเว้ย โอ้โห แล้วมาเป็นป๊อก9เอาละ ทรงมามั่วแล้วเนี่ย ทรง <laughs> ไอ้ทรงมาไม้ขีดนะฮะ ทรงนี้ มาไม้ขีดอย่างนี้ ไม้แรกนะครับ เดี๋ยวไม้แรกไม้นี้ถ้าเอาตามสากลน่าจะเป็น หน้าตัด2ตัดนะครับ แล้วก็ หน้าไปแดงนะ ขอใส่แดงแล้วกันนะครับ มา ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับ ตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุย อะไรก็ได้นะฮะ <laughs> 3มาแล้วฝั่งนู้น6แต้มเปิดมาอีกที โอ้โห สวย โอ้โห เกือบได้ทำไม <laughs> เกือบโดนนะฮะ โอเคครับ โอเค ไม้นี้มาดี ไม้ต่อไปเป็นไงไปดูกันครับ โอเค ไม้นี้ ถ้าดูจากธรรมดาหน้าไปที่น้ำเงินนะครับ ไม้นี้ขอใส่น้ำเงินแล้วกันนะฮะ มาฮะ ใส่ไป มันน่าจะเป็นเขาไพ่แบบ ไม่น่าจะเป็น ลูกคู่นะ ถ้าดูจาก สากลนะครับ ตรงนี้น้ำเงินมาก็เป็นมังกรของเขาไพ่โป่งด้วยนะ โอ้ย สวย รับเต็มกันไปก่อนเลย เอาเว้ย มานะ ไม้2เรามานะ โอเคครับ โอเค วันนี้ ดวงเราต้องดี แล้วก็เขาไพ่ก็ต้องดีด้วยนะ <laughs> อ่ะ มาดูกันต่อ ไม้นี้หน้าให้แดงนะครับ เพราะฉะนั้นไม้นี้ผมใส่แดงนะครับ มาใส่ไป <coughs> คือให้แดงนี่คือตัดนะ ตัดเขาไพ่โป่ง นะฮะ คิดว่า ส่วนมากมันจะตัดตรงนี้ ถ้าดูจากเขา เอ้าสวยครับ มาตามเขาโอเค แต่ถ้าเกิดเอา play safe อ่ะ คือไหล ไม้เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเป็น play safe นะ คือแบบ เล่นแบบชิวๆอ่ะ ก็คือจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือไปน้ำเงิน นะฮะ มาไปกันต่อนะครับ ลูกนี้ก็ให้แดงไปอีกไม้ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแดงนะไป ให้แดงนี่ก็คือเป็นเขาไพ่ที่ เขาไพ่ซ้ายล่างนะครับสังเกตดูเขาเรียกว่าเขาไพ่โป่งนะครับเอ้ย ทำไมทรงไม่ดี เอ้ยอย่าโกงนะโอ้ยโอเครอดนะฮะโอเคมาตามเขานะหลายคนงงว่าทำไมไปแดงนะครับ ถ้าเกิดตามสากลนะครับน่าจะเป็นปิงปองแต่ถ้าเกิดสังเกตเขาไพ่โป่งนะครับมันไม่มีลูกติดนะฮะถ้าเกิดแดงมาเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำเงินเห็นไหมครับน้ำเงินเขาไพ่โป่งเพราะฉะนั้นไม้นี้ก็ หวานเจี๊ยบนะครับโอเคครับไปกันต่อนะฮะไม้นี้ก็ให้แดงไปอีกไม้นะครับเพราะคิดว่าน่าจะมานะ มาใส่ไป คิดว่าน่าจะมาครับลูกนี้ ถ้าแดงมาเนี่ยมันก็จะเป็น เขาไพ่โป่งนะครับมันจะไม่มีลูกติดแล้วก็จะเป็น ปิงปองด้วย6แต้มสวยๆแล้วเรียบร้อยครับ รับเต็มนะฮะโอเค โอเค <coughs> สวยนะเขาไพ่โป่งมาดีนะฮะตรงนี้ โอเคครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดดูจากเขาไพ่สากลถึงจุดตัดแล้วนะครับหน้าให้ไปที่น้ำเงินแต่ว่านะครับ ถ้าเราให้น้ำเงินมันก็จะเป็นปิงปองเขาไพ่โป่งแต่ว่าเขาไพ่โป่งเนี่ยน่า มันมีโอกาสขึ้นแดงได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนะครับไม้นี้ผมไปแดงนะฮะมาตามเขาไพ่โป่งดีกว่านะครับเพราะว่าเขาไพ่โป่งนี่มาดีมากนะรู้สึกว่าเขาไพ่โป่งนี่คือแบบ เป๊ะ มันเป๊ะกว่านะเปิด4มา เป๊ะไหมเฮ้ย เบาอุ้ย ขอเลขหน่อย มาเฮ้ยโอ้ย เสมอ โอ้ยตรงนี้แล้วเสมออย่างนี้โอ้โหบอกตรงเลยนะว่าไม่กล้าเล่นเลยนะ <laughs> ไม่กล้าเล่นแล้วนะครับ ตรงนี้นี่ไม่กล้าเล่นเลยคือไอ้เหี้ยแม่งมันสองทางอ่ะ ตัดน้ำเงินก็ได้ก็ตามเขา ถ้า แดงก็มีโอกาสมาของเขาไพ่โป่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอดูก่อนแล้วกัน แล้ว8มาอุ้ยเป็น5แต้มครับฝั่งนู้น7แต้ม และ7แต้มเป็นแดงว้าย ก็มาถูกแล้วนะแต่ว่า โอ้โหแต่ panic อะ panic เสมอเนี่ยแหละเสมอมันชอบเปลี่ยนเขานะครับ ซึ่งเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้ถ้าเล่นหลังเสมอแนะนำให้ดูนะฮะโอเคครับไปกันต่อนะครับตรงนี้แดงทะลุตรงนี้ก็ไหลแดงไปครับใส่ไปไหลแดง เอาแบบง่ายๆนะฮะอันนี้ก็คือแบบง่ายๆแล้วไม่ได้แบบ advance อะไรมากครับ <coughs> และแดงมาก็จะเป็นเข้าเขาไพ่โป่งด้วยนะครับ เฮ้ยวันนี้เขาไพ่โป่งสวยนะเนี่ยเขาไพ่โป่งมาดีนะ เปิดมา9ครับ ไม่ปอกไปว่า6แต้มก็สูงอยู่ไม่เป็นไรครับเปิดมาโอเค สวยงามครับรับเต็ม แดงมาตรงนี้จะตัดเลยหรือเปล่าน่ากลัวอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดไหลตามเขาไพ่โป่งก็น่าให้แดง โอ้แล้วคนในห้องลงแดงกันไปเยอะมาก แหมงั้นผมขอตามแดงไปแล้วกันนะครับมาใส่ไป หมดเลย ตรงนี้บอกเลยว่า ถ้าโต๊ะหลอกนะ คือถ้าไพ่มันหลอกนะ ตรงนี้นี่คือแบบว่าพระป่าคว่ำอ่ะเปิดมาลูกนี้อุ๊ย เฮ้ย โอ้ยเหลือหนึ่งโอเคเลขอุ้ย โอ้ยโอเคครับโอ้โหเสียว บอกเลยแม่ง ใจไปอยู่ตะตุ่มมาครับตอน <laughs> โอ้แม่งเอาบอร์ดมาให้ก่อนเลยไม่รู้จะลุ้นยังไงเลยโอ้โหเสียวชิบหายเลยครับ โอเคฮะไปกันต่อนะ <coughs> โอเคฮะไปกันต่อนะฮะตรงนี้ก็ให้แดงนะครับมาใส่ไปโอ้ ขออภัยนะเมื่อกี้เจ็บคอ <coughs> มา ดูกันครับให้แดงต่อเลยนะครับเพราะว่าไหลตามเขาไม่โป่งนั่นเองนะครับและถ้าเกิดว่าไหลขนาดนี้นะถ้าเกิดทะลุมานะผมไหลยาวจนกว่าไม่จะตัดอะเปิดมา5แต้มเอากง อุ้ย2มาโอเค ก็ยังกินอยู่นะครับสวยงามรับเต็มนะฮะ มาเว้ย ไปกันต่อนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าไซส์โค้งมาขนาดนี้ผม ไม่ต้องดูเขาไปโป่งนะครับสากลเลยครับเน้นๆเลยไหลตามแดงครับใส่ไปเลย มา เอาตามสากล เน้นๆไปเลยนะครับ และใครอยากอ่านเขาให้เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะครับ มีบอกทุกอย่างที่ผมรู้นะ6มา โอ้ย4มันน้อยยังวะ โอ้ยโอเค สวยงาม รับเต็มนะฮะดอกนี้แดงยังไหลอยู่เพราะฉะนั้น ไม้ต่อไป แน่นอนครับผมก็จะไหลแดงไปเรื่อยๆเฮ้ยแต่ตรงนี้โอ้โหมันจะตัดปะวะ เหมือนจะตัดแต่เนี่ย หรือจะฝืนดีวะ ฝืนดีวะฝืนแม่งเลยวะ ไม้นี้ขอไปแดงแล้วกันนะครับมาใส่ไปอีก 3,000 พอไม่ต้องใส่เยอะ <laughs> เดี๋ยวแม่งเปลี่ยนนะแล้วถ้ามันเปลี่ยนนี่คือเหี้ยเลยนะเปิดมาไม่มีอะไรโอ้ย2แต้ม โอ้ยเหี้ยแล้ว มาเป็นเสมอครับโอ้ยโอเค โอเคครับโอ้ ถือว่า ตึงแล้วนะถ้ามีเสมอตรงนี้นี่ พักดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วล่ะ กำไรที่เราได้มานะครับด้วยทุน100 บาทนะเพราะฉะนั้น ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ วันนี้ก็คือว่าอิ่มๆไปเลยนะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ใครอยาก ให้ทำอะไรนะครับหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ มาอุ้ยแดงยังไหลอยู่ว่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันครับ เอาเรื่องแดงไหลนะ